ก็เรียกได้ว่ากลายเป็นประเด็นที่น่าสนใจไปในทันทีครับคุณผู้ชมสำหรับกรณีของนักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงไทยของเราครับที่ล่าสุดมีรายงานออกมาครับว่าตัวของนุศราต้อมคำครับที่ณปัจจุบันเนี่ยเดินทางไปแข่งขันไปเล่นในวอลเลย์บอลลีกของอเมริกา Athlete Unlimited ที่ตอนนี้เนี่ยเดินทางเข้าสู่สัปดาห์ที่ห้าเป็นที่เรียบร้อยนะเราก็จะได้เห็นว่ามีการรายงานผลการแข่งขันและรางวัลคะแนนที่เธอได้รับตลอดสัปดาห์ในการลงสนามแต่ล่าสุดถือเป็นประเด็นที่น่ายินดีเลยทีเดียวครับคุณผู้ชมเมื่อทาง Athlete Unlimited นะครับทางเว็บไซต์ได้มีการประกาศทีมแห่งปี สองพันยี่สิบสาม ออกมาซึ่งจะเลือกเอานักกีฬาเด่นๆในแต่ละตำแหน่งขึ้นมาครับคุณผู้ชมแล้วกลายเป็นว่าตัวของนุศราต้อมคำครับเซตเตอร์วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยของเราได้รับเลือกติดทีมด้วยครับคุณผู้ชมโดยต้องเล่าแบบนี้ว่าตำแหน่งต่างๆที่มีการติดเข้ามาทั้งเจ็ดคนเนี่ยตัวรับอิสระเป็นของมอร์แกนเฮนนะแล้วก็ตัวบล็อกกลางเนี่ยมีทั้งมอลลี่แม็กเคสแล้วก็โทริดิกสันนะครับฝั่งตรงข้ามนะครับก็มีวิลโลจอห์นสันนะครับส่วนตัวตีนอกก็มีลีอาเอ็ดมอนแล้วก็แคลเซลซีนะครับแต่ว่าเซตเตอร์เนี่ยเลยครับที่กลายเป็นว่าตัวของนุศราต้อมคำครับ เข้ามาอยู่ในตำแหน่งนี้เป็นที่เรียบร้อยนะสาเหตุสำคัญก็น่าจะเป็นจากผลงานโดยรวมของเธอที่ณปัจจุบันนะครับผลงานโดยรวมคะแนนรวมใน leaderboard เนี่ยตัวของนุศราต้อมคำอยู่ในลำดับที่ สิบสอง ของตารางนะครับคะแนนรวมอยู่ที่ สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า นะครับแล้วก็เรียกได้ว่ามีคะแนนต่างๆที่เข้ามาเยอะมากแม้ว่าเธออาจจะไม่ได้ทำคะแนนสูงในมากกว่าตำแหน่งเซตเตอร์คนอื่นๆก็มีคะแนนเยอะกว่าแต่โดยภาพรวมการเล่นเข้ากับทีมนะครับแล้วก็เรื่องของผลงานโดยรวมถือว่าตัวของนุศราต้อมคำเข้าวินในครั้งนี้เป็นที่เรียบร้อยเรียกว่าเป็นเรื่องที่น่ายินดีอย่างยิ่งเลยทีเดียวนะครับสำหรับนักกีฬาไทยของเราที่ออกไปสะเทือนในลีกของอเมริกาที่อาจรูปแบบการแข่งขันมันอาจจะไม่ได้เหมือนอาชีพที่เราเห็นทั้งในเกาหลีใต้ญี่ปุ่นหรือที่เขาเล่นกันนะครับแต่ว่าความเข้มข้นของการแข่งขันแต่ละแต้มถือว่ามีความสำคัญเพราะว่าเขาเก็บคะแนนเรื่องของทักษะเรื่องของอะไรด้วยนะครับแล้วก็พอมีชื่อของนุศราต้อมคำมาแบบนี้ก็เป็นข่าวฮือฮาเลยทีเดียวแต่แน่นอนนะครับภารกิจของเธอเนี่ยยังไม่หมดเพราะว่า ยังอยู่ในสัปดาห์ที่ห้าอยู่และตัวของนุศราต้อมคำเนี่ยอยู่ในทีมสีส้มนะครับทีมของลินเน่ฮานนะยังเหลือโปรแกรมอีกหนึ่งนัดที่จะเจอกับทีมของเอ็ดมอนสีเหลืองในวันที่เจ็ดพฤศจิกายนนี้นะครับซึ่งแน่นอนนะครับแข่งกันช่วงเช้านะใครที่ได้ติดตามผลงานของนุศราต้อมคำแบบเจาะเกาะติดเนี่ยคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันหน่อยเกี่ยวกับความเหมาะสมในการคว้าตำแหน่งเซตเตอร์ยอดเยี่ยมประจำปี สองพันยี่สิบสาม ครั้งนี้ของเธอกันนะครับคุณผู้ชม ต่อเนื่องกันอีกหนึ่งเรื่องที่น่าสนใจครับขยับไปฝั่งญี่ปุ่นกันหน่อยครับหลังจากที่มีรายงานเรื่องของบุ๋มบิ๋มชัชชุอรโมกศรีที่โอ้โหทำผลงานโคตรดีโคตรเดือดกับสโมสรวิกตอริน่าฮิเมจินะครับตอนนี้เป็นจ่าฝูงของการแข่งขันดิวิชั่นสองแถมตัวของชัชชุอรเองเนี่ยก็เรียกได้ว่าทำผลงานส่วนตัวได้ดีนะครับเรียกว่ามีลุ้นเลยล่ะถ้า ยังรักษาผลงานในระดับนี้ได้เนี่ยดีไม่ดีเราอาจจะเห็นนักกีฬาไทยคว้ารางวัลนักกีฬายอดเยี่ยมในลีกวอลเลย์บอลหญิง ดี สอง ของญี่ปุ่นก็ได้นะเพราะภาพรวมของเธอออกมาดีมากๆเลยทีเดียวครับคุณผู้ชมแต่ที่กลายเป็นประเด็นฮือฮาล่าสุดประจำวันนี้ครับนั่นก็คือเรื่องราวของบุ๋มบิ๋มที่เรียกได้ว่าวันนี้มีแฟนวอลเลย์บอลนะครับ แห่ไป แสดงการอวยพรวันเกิดเธอนะครับชัชชุอรครบ ยี่สิบสี่ ปีแล้วนะมีทั้งคนไทยแล้วก็คนญี่ปุ่นเนี่ยเข้ามาแสดงความยินดีใน Twitter หรือที่เปลี่ยนเป็นชื่อ X เนี่ยตอนนี้โอ้โหเยอะมากๆเลยทีเดียวหลายคอมเมนต์นะครับให้ความสนใจของชัชชุอรเยอะมากนะโดยเฉพาะทางฝั่งญี่ปุ่นผมชอบญี่ปุ่นเขามีความมุ้งมิ้งเขามีคอมเมนต์บอกกันดูเหมือนว่าวันนี้จะเป็นวันเกิดของบุ๋มบิ๋มใครๆก็ชื่นชอบเธอขอบคุณที่มาญี่ปุ่นอีกครั้งขอบคุณบุ๋มบิ๋มที่มาทำให้ทั้งทีมสดใสและมีสีสันมากขึ้นนะครับหรือแม้กระทั่งคอมเมนต์บอกสุขสันต์วันเกิดชัชชุอรขอให้เป็นปีที่ยอดเยี่ยมของเธอนะ เรียกว่ากระแสไฮตอนนี้ถือว่าไฮมากเลยทีเดียวสำหรับตัวของชัชชุอรนะครับที่ทำผลงานน่าประทับใจล่ะนะแต่ว่าอย่างที่บอกว่ายังวัดอะไรมากไม่ได้เพราะว่าการย้ายไปเล่นให้กับทางวิกตอริน่าฮิเมจิเนี่ยก็ไม่ได้ลงเล่นในระดับลีกสูงสุดเนาะก็ถือว่าเป็นการได้เห็นแล้วกันนะว่าเฮ้ยโหนักกีฬาไทยศักยภาพผมว่าเล็กไปอ่ะ ดี สอง เล็กไปสำหรับตัวของชัชชุอรโมกศรีเป็นอย่างมากเลยทีเดียวนะก็ต้องมาติดตามว่าทีมต้นสังกัดของเธอจะกลับขึ้นไปเล่นในลีกสูงสุดเพื่อไปเจอกับทีมแกร่งๆอย่าง เจ ที Marvelous เอ็น อี ซี Red Rocket หรือไม่เนี่ยก็ต้องมาดูกันแต่ผมเชื่อว่าด้วยศักยภาพโดยรวมณวินาทีนี้แล้วบอกเลยครับอย่างไรเสียก็ตามน่าจะเลื่อนชั้นแน่ๆถ้าไม่มีอุบัติเหตุอะไรเกิดขึ้นนะครับคุณผู้ชม มาปิดท้ายกันที่สีสันของการแข่งขันวอลเลย์บอลไทยแลนด์ลีกกันดีกว่าครับเดี๋ยวการแข่งขันในฤดูกาลใหม่กำลังจะเริ่มต้นขึ้นในสุดสัปดาห์นี้แล้วนะครับคุณผู้ชมหนึ่งในนักกีฬาที่เรียกได้ว่าได้รับความสนใจมากๆคนหนึ่งเนี่ยหนีไม่พ้นตัวของออมสินศศิภาพรจันทวิสูตรนะครับที่เรียกว่าปีนี้เธอเล่นให้กับสโมสรนครราชสีมานะแต่ที่กลายเป็นประเด็นฮือฮาคงหนีไม่พ้นนะครับภาพที่เรียกได้ว่าโอ้โห ทำเอาแฟนกีฬาใจสั่นกันเลยทีเดียวครับคุณผู้ชมกับภาพสวยๆของออมสินที่ไปเที่ยวทะเลนะผมเอามาฝากแฟนกีฬาวอลเลย์บอลแล้วกันหลายท่านคิดถึงเธอนะครับแต่ต้องบอกเลยว่านี่คือภาพที่ทำให้คนดูวอลเลย์บอลไทยแลนด์ลีกอยากให้ลีกเปิดไวๆเหลือเกินนะครับคุณผู้ชมนะซึ่งก็ต้องยอมรับกันว่าปีนี้การแข่งขันวอลเลย์บอลลีกนะครับเข้มข้นเหมือนเดิมแน่ๆครับคุณผู้ชมเพราะว่ามีการคว้านักกีฬาระดับทีมชาติไปร่วมทีมแล้วก็กระจายกันไปหลายคนเลยทีเดียวเนาะและที่สำคัญเนี่ยโอ้โหปีนี้ด้วยศักยภาพของนักกีฬาไทยเราแล้วนะครับยังมีความแข็งแกร่งยังมีความน่าเกรงขามอยู่เหมือนเดิมนะครับนะก็ติดตามแล้วกันว่าในปีนี้ความสนุกเข้มข้นจะออกมาเป็นอย่างไรแล้วก็จะสนุกสุดมันแค่ไหนนะครับคุณผู้ชมและนี่ก็คืออัปเดตข่าววอลเลย์บอลหญิงไทยของเรานะครับที่ผมนำมาให้คุณผู้ชมได้ติดตามนะครับทั้งเรื่องราวของนุศราต้อมคำเรื่องราวของชัชชุอร โมกศรีในวันเกิดของเธอและสีสันไทยแลนด์ลีกนะครับของออมสินนะคุณผู้ชมคิดเห็นอย่างไรคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยแบบจัดหนักจัดเต็มกันได้เลยนะครับแล้วก็ฝากประชาสัมพันธ์เหมือนเดิมชอบคอนเทนต์สไตล์บิ๊กแชมป์แบบนี้ทาง YouTube ก็ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ได้เลยนะครับรวมไปถึงทาง Facebook ครับชอบคอนเทนต์นี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามแล้วก็กดแชร์คอนเทนต์นี้เป็นกำลังใจให้กับบิ๊กแชมป์หน่อยนะครับคลิปนี้ผมลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับ